ไม่กดผิด skill หนึ่ง พุ่งไปธรรมดาอย่างนี้นะครับ ส่วน skill ที่2นะครับ โอเคนะครับ ผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ ทุกๆท่านนะครับ ที่เล่น Roblox มันอยู่นะที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับคนคนหนึ่งเนาะ ที่ ผมจะมาทำดาบนี้นะครับ ดาบเซเบอร์ร่าง2นี่นะครับผม ก็ ผมขอเปิด PVP ก่อนก็คือเงื่อนไขที่จะทำนะครับ ผมก็ คือค่าหัวของ คุณต้อง1 ล้านนะครับ แล้วก็ฆ่าคนที่เวลพอๆกับเรา1คนนะครับผม นี่นะ เดี๋ยวผมจะลองฆ่าเขาให้ดูนะครับ อันนี้คือเขาให้ผมฆ่านะครับ ได้หรือยัง ได้หรือยังอ่ะ ไม่ได้หรอ ทำไมอ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผม ขอลองหาวิธีหน่อยครับ แต่เบื้องต้นมันก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับทุกคน คือมันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะ หรือผมต้องใช้ดาบตีเขาอย่างเดียว ฉีดเลยสักทีสักที เนี่ยไม่ได้เลยเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอลองไปหาค่าคนอื่นก่อนนะครับผม โอเคนี่นะครับผมก็ได้คนที่จะให้ผมฆ่าแล้วนะครับ อีกคนหนึ่ง ผมต้องทำ damage ให้มากๆก่อน ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ บอกเขาก่อนนะ บอกเขาเลยว่าได้แล้ว ได้แล้ว อ้าว โดนฆ่าซะงั้นอ่ะไอผลพระนี่มันมาเกรียนนะครับ ก็ช่างมันนะครับ ก็ ดูนะครับ นี่ก็คือ skill ทั้งหมดของแชงคูด V2 นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิว skill เลยนะ อ่ะ เดี๋ยว ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ skill ของแชงคูด V2 นี่นะครับ โอ้ย นี่นะ skill นี้เลยนะ นี่ ถ้าถือก็อย่างนี้เท่ดี โอเค skill หนึ่ง พุ่งไปธรรมดาอย่างนี้นะครับ ส่วน skill ที่2นะครับ นี่นะครับ เหมือนโยรุนะครับ มันจะเป็น skill แบบเดียวคล้ายๆโยรุนี่นะครับ skill หนึ่ง มาดูกันอีกทีนะครับ ว่า skill มันเป็นยังไงบ้างเนาะ skill 2นี่นะครับ มันก็จะพุ่งไปอย่างนี้เนาะ เหมือนดาบโยรุอะไรอย่างนั้น ใช่ไหมครับ ใช่ละ โอเค นี่ skill หนึ่ง นี่ skill 2โอ้สุดยอด ผมชอบมากๆเลยนะครับ ผมก็ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โอเค โอเคนะครับ หาคนที่เขาให้เราฆ่าไม่เจอนะ แล้วผมก็ไปสุ่มผลมานะครับ มันมีคนขอไว้นะครับ แล้วก็ ใช่ มันมีคนขอไว้ เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ผมก็สุ่มให้ ทีนี้เขาก็โดนฆ่าแล้วเขาก็ไปเกิดไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตามหาผู้เล่นใหม่แล้วให้ผลนี้เลยเนาะ ผมสุ่มได้ผลมากๆ โอเค ไปหากันเลย เดี๋ยวบอกเพื่อนกัน เอ้ย เขาสุ่มได้ผลอะไรอะ ผลไฟนะครับ เขาสุ่มได้ผลไฟนะครับ จังหวะนี้ เขาจะทำไง เขาเลือกที่จะโยนทิ้งนะฮะ ใช่ไฟปะ ใช่อะ เฮ้ย ไม่ กดผิด โอ้ จบแล้ว ผลมังกรผมหายไปกับหน้ากับตาเลยนะครับทุกคน ขอเปิดเป้ากลางจอนะครับ เพื่อจะได้ เฮ้ย หรือกินแมกมาดีวะ แต่แมกมามันบินไม่ได้ เอานี้แหละดีแล้ว เดี๋ยวผมไปหาผู้เล่นใหม่แป๊บนึงนะครับ ไม่มีจริงๆนะครับ มีแต่บอทนะฮะ ใช่ มีแต่บอท โอเค จริงๆไม่มีจริง โอเคงั้นผมก็จะทิ้งเอาไว้ตรงนี้เนาะ แต่รู้สึกว่าผลแมกมามันจะดีกับผลไฟแต่ว่ามันบินไม่ได้ เฮ้ยหรือบินได้วะ เฮ้ยแมกมาบินได้ปะ ช่างมันเราเอาผลไฟไว้ฆ่าคนเนี่ยครับผมทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ โอเค ได้เวลาปิดคลิปละ โอเคนะครับผมเป็นยังไงบ้างกับคลิปนี้นะครับผมก็ ถ้าชมและชอบหรือไม่ชอบก็ติชมกันได้นะครับผมไม่ว่ากันนะครับผมก็ โอเคครับผมก็คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ